너 있을 땐 내게 징이에게 나 펴 있는데 เอ้ย เอาจริงไม่อยากให้รู้หรอกนะว่าเมื่อกี้ไปไหนมา แอบไปงานหน้าห้านมา <laughs> คือวันนี้เป็นงานหน้ามอ ใกล้จะวันสุดท้ายแล้วมั้ง วันสุดท้าย ไม่จะวันสุดท้ายพรุ่งนี้ ก็เลยแบบเอองั้นไปงานหน้ามอไหนก็แล้วกัน ก็แบบก็ไปกัน ก็เป็นอย่างที่เห็น ก็คือเหงื่อซก แต่ว่าในใดก็คือเราจะมา react น่าจะรู้แล้วว่าเรามา react อะไรแต่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ขอเติมลิปก่อน คือหน้าสภาพตอนนี้คือไม่ไหว คือแบบปากซีดมากเพราะว่าเราไปแบบไป dance dance มาไง โอเค ก็ขออนุญาตไม่หวีผมนะคะ แล้วก็ ขออนุญาตไม่มีผมนะ โอเค งั้นเราไม่รอช้าเราไปดูกันเลย เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ เพิ่งไปเห็นว่าอัพวิดีโอ เขาอัพโหลดวิดีโอแบบไลฟ์มาด้วย เราก็จะมา react กันทั้งสองเลยว่าแม่แม่ TWICE ของเรานะคะ ว่าจะมาในคอนเซปต์อะไร จริงๆ แอบเห็นมาแล้ว แอบเห็น teaser มาแล้วนิดนึง แต่ว่าแบบไม่อยากจะแบบ ไปนั่นนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเรือหรือโมอาน่าหรือเปล่า ก็ยังไงก็ไปดูกันดีกว่าเนาะ ไปเลยจ้า let's go 3 2 1มี Pirate of Caribbean หรือเปล่า วินิวสวยมาก นิวสวยจัง นิวเขายาวเนาะ feel Pirate of Caribbean เนาะ
A little reckless, around the edges, calling on dumb love, and it's just
สวยจัง
enough. Keep me guessing how the story unfolds with you. When I'm walking into the darkness, I know you'll be right there, lighting up the flames.
ประภา คา
When it's always,
ร อุ้ยสวยมาก
I will follow you to the moon.
สวยมาก
Hey, though I never fall apart,
โอ้สวยมากโห
even million miles apart,
เดี๋ยวนะ MV ขนาดนี้แล้วเหรอ
we were lightning from the start, and it keeps me going to know that.
คนลุก คนลุกคนลุก
Ooh, no matter what, you got me, I got you.
And I wouldn't want it any other way.
สวยมาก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 
No trouble down, I know deep down that we'll make it through, just like we always do.
อุ้ยสวยมาก ทุกคนสวยแบบสวยฉ่ำกันมากเลยอ่ะ
Ay, every second, every minute, when you're close to me, like it's supposed to be, ain't no limit to what I would do for you.
อุ้ยสวย MV ลงทุนมาก
Oh, you turn my whole world upside down. Catch me before I ever hit the ground. And I do the same for you.
สวยจัง
Oh, no, we never fall apart,
อุ้ยหุ่นเนาะ
even million miles apart.
ความหุ่นนะเนาะ
We were lightning from the start, and it keeps me going
รู้สึกว่า comeback นี้ทุกคนสวยขึ้นเยอะมาก คือปกติก็สวยอยู่แล้ว แล้วก็สวยขึ้นไปอีก
I got you.
My God Oh my God
And I wouldn't want it any other way. No trouble down, I know deep down that we'll make it through, just like we always do.
โห เขาถ่ายทำที่ไหนอะสวยมาก เรือ มีเป็นแอนิเมชันด้วย สวยจัง
Want it any other way.
ตื่นเต้นทำมือไม่ถูก สวยเกิน
Ooh, and I wouldn't want it any other way. Ooh, no trouble down, I know deep down that we'll make it through, just like we always do. We do, we do, just like we always do.
สวยจัง
Just like we always do.
I got you. เอาจริงๆนะจากความรู้สึกเลยนะจากความรู้สึกอันนี้คือจากความรู้สึกจริงๆนะฟังครั้งแรกเราชอบเลยเพราะว่าเก่งอะเป็นคนที่ชอบดนตรีแนวนี้อยู่แล้วแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบเราไม่ต้องใช้อะไรฟังมากเราใช้แค่แบบใจเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเพลงฟังง่ายแล้วก็ทุกคนคือแบบทุกคนคือสวย MV คือสวยแล้วรู้เลยว่า MV ลงทุนมากนะ แบบแกแล้วแบบคือนานๆทีเราจะเห็น TWICE หรือว่าวงการ K-pop ไม่สิ TWICE ดีกว่า นานๆทีเราจะเห็นวง TWICE ถ่ายนอกสถานที่เรารู้สึกว่าการถ่ายนอกสถานที่ของเขาอ่ะมันเป็นการถ่ายนอกสถานที่ที่มัน make sense เว้ยอยากรู้ความหมายเลยอะว่าแบบความหมายเพลงเป็นยังไงอะเพราะว่าแบบเราค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะ เดี๋ยวขอดูความหมายเพลงก่อนว่าเป็นไง My God แต่เรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเพลงไหนของ TWICE ก็ตามเรารู้สึกว่าถึงเราจะไม่รู้ความหมายมันอะถึงเราจะไม่รู้ความหมายของเพลง แต่เราก็รู้สึกว่าเพลงนี้กำลัง cheer up เราอยู่กำลังรู้สึกว่าไม่เป็นไรนะ แกไม่มีใครแต่ยังมีเราอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยอีดอกเราจะร้องไห้ มือสั่นมากคือแบบโอ้ยอันนี้ขอดูใหม่อีกรอบนึง แต่ว่าอันนี้ขอดูแบบที่มันมีซับอยากรู้ว่าความหมายมันคืออะไร เราเหมือนสายฟ้าแลบตั้งแต่เริ่มต้น อันนี้ก็ยังไม่เริ่มซับใช่ไหม หรือว่าอันนี้เริ่มแล้ว โอ้หรือว่า MV กำลังบอกเล่าว่าเรากำลังผจญภัย
A little reckless, I run the edges, calling on dumb love, and it's just enough. Keep me guessing, how the story unfolds with you. When I'm walking into the darkness, I know you'll be right there, lighting up the flares. When it's always, I will follow you to the moon. Ay, no, we never fall apart,
โห อันนี้คือสวยมาก ของฉาก
even million miles apart.
ของซีนของดาฮยอนกับซีนของโมโมะคือ
We were lightning from the start, and it keeps me going to know that.
สวยมาก แล้วการเต้น ของเขามันลงตัว มันแบบอู้ยอันนี้ก็สวยมากเหมือนกันเขาจัดสีมาได้ดีมาก คือแบบเป็นสีที่แบบตัดกันอะแบบโทนอุ่นกับโทนเย็นอะไรอย่างเงี้ยแกดูดิหญ้าเป็นสีน้ำตาลแต่ฟ้าท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าแล้วมี layer ด้วยธงเป็นสีขาวสีน้ำเงินสีฟ้าอ่อนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ my god เพลงดีเกินเพลงดีเกินเพลงดีเกินอ๋อเหมือนถ้าโอเคเอาตั้งแต่แบบที่เราอ่านซับมานะเหมือนกับ
Every second,
เขาอาจ จะ
every minute,
เล่าเรื่องราวว่า
when you're close to me, like it's supposed to be, ain't no limit
เราล่อง เรือฝ่าฟันกันมาอะไรเงี้ย แม้ว่าจะมีพายุในทะเลแต่เราก็ยังอยู่ด้วยกันเรายังแบบไปด้วยกันอะไรเงี้ย
to what I would do for you. Oh, you turn the whole world upside down.
My God เป็นเพลง cheer up อีกเพลงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราฟังแล้วแบบ
And I do the same for you.
ชุ่มชื่นหัวใจมาก
Oh, no, we never fall apart, even million miles apart.
อ่า ไม่แตกสลาย
We were lightning from the start, and it keeps me going to know that.
เพลงความหมายดี อีกแล้วว่ะ เจ้าแม่ cheer up ตัวจริง โอ้เห็นไหมแบบไม่ว่าจะอะไรเราก็มีแบบเราก็มีคุณน่ะเธอก็มีฉันฉันก็มีเธออ่ะ โหสวยมาก เรารู้สึกว่า comeback เนี้ยเป็น comeback ที่หลังๆเราเริ่มจะเห็นพัฒนาการความโตของ TWICE เนาะเราก็เลยรู้สึกว่า พอเขาเริ่มโตเขาเริ่มเล่า story ที่มันเป็นตัวเองมากขึ้นอาจจะแบบไม่ได้น่ารักเท่าแต่ก่อนแต่เรารู้สึกว่ามันก็ยังมีความเป็น TWICE อยู่ในตัวก็คือแบบ TWICE คือเป็นวงที่มี signature แน่นมากนะ แบบรู้เลยว่านี่คือ TWICE นี่คือเพลงของ TWICE ถ้าเราชอบฉากแอนิเมชันมากเลยอะมันเหมือนเชื่อมกันด้วยด้ายแดงปะ ไปดูดิ แล้วสวยมากคือ production แบบอลังการมาก เรารู้สึกว่าการที่ มินะ เปิด แล้วมินะก็มาฉากนี้สวยมากคือคุณหนูเมียวจิมาก ไม่แน่ใจว่าเมียวจิหรือเปล่านะ เนี่ย beat melody เพลงคอรัสคนร้องลงตัว makeup ไม่เยอะเกินไม่น้อยเกิน มีความทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วเรารู้เลยว่าเขาคือใคร โอ้สวยเกินสวยเกินสวยเกิน มันโห ชอบเพลงนี้อ่ะ ขอจัด rank เป็นอันดับหนึ่งได้ไหมเพลงนี้ โอ้ยเจ้าแม่ Cheer Up อันนี้แค่ pre-release single นะ My God แล้วคือสถานที่ถ่ายทำสวยอยากรู้ว่าสถานที่ถ่ายทำคือที่ไหนอะ ไม่ได้บอกเอาไว้นะคะ อยากรู้ว่าที่ไหนจริงๆนะเนี่ย เขาไม่ได้บอกหรือเราไม่เห็นวะ แป๊บนึงนะขอดูก่อนว่าสถานที่ถ่ายทำคือที่ไหนคือแบบมันสวยมาก อยู่ไหนเนาะ Location it place อึนจู เหมือน location เขาไม่ได้บอกว่า location ที่ไหน แต่ว่าจะเขียนคนที่รับผิดชอบ location แทน แรงมากนะ location อะไร it place what is this place แต่สวยมากเป็น location ที่แบบ สวยเกิน my god อ่ะโอเคเราฟังแบบที่เป็น MV แล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังแบบ live clip กันว่า แบบ live clip มันจะเป็นยังไงเพราะเรารู้สึกว่า เราเห็น MV แล้วอะเราคาดหวังกับ live clip มันต้องดีมากๆแน่ๆเลยกับเสียงสดอะ เอาจริงนะในชีวิตอยากไปคอนเสิร์ต TWICE สักครั้งแต่ว่า มันตรงกับเรียน คุณแม่จะจัดให้มันตรงกับเรียนทำไมคะ คือโอเคคอนเสิร์ตก็อยากไปแต่การเรียนมันก็ห้ามทิ้งอ่ะไม่งั้นแม่ตีไง งั้นเดี๋ยวเรามาฟังไลฟ์คลิปกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง I got you นะคะ TWICE 3 2 1 ตื่นเต้นแล้วอ่ะโอ้ยเราว่ามันต้องดีมากๆแน่ๆเลยอ่ะ
A little reckless
โอ้โห
around the edges. Call me on
อยากจะเปิดเทป
love and it's just enough. Keep me guessing how the story unfolds with you. When I'm walking
สวย
into the darkness, I know you'll be right there lighting up the flares.
สวยเกิน สวยมาก
When it's darkness, I will follow you to the moon. Ay, no, you never fall apart, even million miles apart.
อยากจะเปิดเทป
We were lighting from the start,
อยากจะเปิดเทป
and it keeps me going to know that.
อยากจะ เปิด โอ้
Ooh, no matter what you got me, I got you.
พี่นายอนนี่ก็คือน่ารักเนาะแต่ว่าทำไมเขา
And I wouldn't want it any other way.
เรียกว่าป้านากันก็ไม่ เข้าใจเหมือนกัน
Ooh, no trouble down, I know deep down that we'll make it through, just like we always do.
สวยจัง สวยอ่ะ เป็นคนที่มองหน้าจือหวีแล้วรู้สึกก็แบบทำไมเขาสวยจัง
Ay, every second,
โห
every minute,
สาว เท่ สาวมัน
while you close to me like it's supposed to be, ain't no limit to what I would do for you.
เลิศ
Oh, oh, you turn my whole world upside down.
น่ารักจัง
Catch me before I hit the ground.
นี่เมน ซานะนะคะ อุ๊ยเหนียงออก นี่เมนซา นะนะคะ
And I'll do the same for you.
ขอภูมิใจในเมนหน่อย
Oh, no, we'll never fall apart, even million miles apart. We were lighting from the start, and it keeps me going to know that. Ooh, no matter what you got me, I got you. And I wouldn't want it any other way. Ooh, no trouble down, I know deep down that we'll make it through, just like we always do.
ดีอ่ะ
No matter what you got me, I got you. And I wouldn't want it any other way. Ooh, no trouble down, I know deep down that we'll make it through, just like we always do.
Just like we always do.
โอ้ยถ้า pre-release ยังขนาดนี้เราอยากรู้เลยว่าเพลงต่อๆไปมันจะดีขนาดไหนอ่ะ เป็นเพลงที่รู้สึกมันทัดใจเราอีกแล้ว อุ้ยจะร้องไห้ อย่าร้องอย่าร้องไม่สวยร้องต่อหน้ากล้องไม่สวย เฮ้ยมันดีอ่ะ มันแบบ อิ่มเอมใจเนาะ ก็โอเค โอ้ยแป๊บนึงขอตั้งสติก่อน ก็จบไปแล้วสำหรับ reaction MV I Got You ของ TWICE นะคะ ก็เมื่อกี้ react ไปทาง MV เนาะ มี music video แล้วก็ทาง live clip ด้วย เรารู้สึกว่าเราไม่มีอะไรจะพูด เพราะเรารู้สึกว่ามันพูดไม่ออก คือมันรู้สึกอยู่ในใจอ่ะ มันสาธยายคำพูดออกไปไม่หมดจริงๆ เพราะเรารู้สึกว่า TWICE เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ทำเพลง Cheer Up ได้ดีมาก แล้วเราก็ต้องขอขอบคุณ TWICE แล้วก็ขอขอบคุณทุก ขอขอบคุณทำไม ไม่แต่เราก็ต้องขอบคุณ TWICE นะที่ส่งมอบเพลงดีๆอะไรขนาดนี้ให้อะไรเงี้ย อิจฉา Once เลยอะเรารู้สึกว่า Once โชคดีมากนะที่มี TWICE แบบคอยส่งมอบแบบกำลังใจให้ทุกคนตลอดเสมอมา ใน ปีนี้เป็นอะไรนะ ใน 9 ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ย ก็ TWICE ก็ใกล้ครบรอบ 10 ปีแล้วก็เราอยู่กับ TWICE มาอย่างยาวนานนะคะ ตั้งแต่อโตเคเนกาอุมทีสุวเกตาโออาโอวาจนมาถึง I Got You นะคะ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว น่าจะไปฟังเพลงนี้ต่อ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันยัง move on ไม่ได้เลยยังรู้สึกว่าแบบอยากฟังซ้ำๆไปเรื่อยๆ วันนี้ก็ขอจบ react เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยนะคะ เอาไว้เราจะอัพคลิปใหม่ตอนไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีว่าว่างวันไหนบ้างก็แล้วกัน เพราะว่า ก็ปี 3 แล้วก็อาจจะไม่ได้มีเวลามาอัพคลิปเยอะแล้วอะไรเงี้ย ก็จะพยายามอัพให้บ่อยที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีช่วง vlog ช่วงใหม่นะคะ เป็น vlog เกี่ยวกับการเรียน แล้วก็เกี่ยวกับการใช้ชีวิตกรุบกรุบกิบกิบนะคะ ที่มหาลัย บ๊ายบาย เจอกันแค่นี้นะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด follow แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย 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 ปะปะ อันนี้เรียนแบบป้าไม่ได้